นายอุดมเตจินะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาในนามตัวแทนของกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแม่สา กลุ่มองค์กรต่างๆในตำบลแม่สาขอยินดีต้อนรับท่านนายอำเภอแม่ริมท่านประจวบกันทิยะ หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ตำบล แม่สาและก็อำเภอแม่ริมทุกท่าน
ครับกราบเรียนท่านนายอำเภอท่านประจวบกันทิยะ และหัวหน้าส่วนทุกภาคส่วน ที่มาออกงานอำเภอยิ้มในครั้งนี้ เป็นที่ตำบลแม่สาครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะครับก็ได้ร่วมกับพี่น้อง ในตำบลและในหมู่บ้านร่วมกับองค์การบริหาร ส่วนตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้าน และสอบต ในตำบลแม่สา ที่มาร่วมงาน ในกิจกรรมโครงการอำเภอยิ้มในครั้งนี้ ก็ถือเป็น สิ่งที่ดีนะครับที่พี่น้อง ในตำบลแม่สาจะได้รู้จักหน่วยงาน ของ หน่วยในราชการต่างๆของในอำเภอแม่ริมนะครับก็ได้ร่วมโครงการของอำเภอยิ้มมาทุกครั้ง ก็ผมก็ดีใจที่ท่านนายอำเภอ ได้มาเป็นประธาน เปิดโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ของตำบลแม่สาในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณท่านนายอำเภอและทุกภาคส่วน ขอบคุณ ท่านนายอำเภอด้วย
ผู้ใหญ่บ้าน ท่านนายก สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ และก็พ่อแม่พี่น้อง ตำบล แม่สาเนาะทุกท่านครับ อันนี้ก็เป็นวันที่สามที่ผมได้มาทำงานที่แม่ริมในฐานะนายอำเภอแม่ริมนะครับ ย้ายมาจากอำเภอเชียงแสน จากวัดเชียงไฮ้ ผมเป็นคนเชียงไฮ้โดยกำเนิดครับ อู้เหมือนคนเชียงใหม่ คนเชียงใหม่เนี่ยอู้เยอะ อู้อู้จ้าคนเชียงไฮ้อู้ฮวนนะครับ แต่ แต่ว่าถึงว่าเชียงไฮ้โดยกำเนิดแต่ว่ามีบ้านมีจ่องอยู่ลำปาง เพราะว่า เสลบสลัมไปเมืองลำปางเตือกเลยไปได้เมียที่ฮั่นนะครับ เลยแปลงบ้านแปลงจ่องอยู่ฮั่นลูกเต้าก็เป็นคนลำปาง ได้แย่มาอยู่แม่ริมนี่ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาทำงานร่วมกับ ผู้นำต่างๆของแม่ริมแล้วก็พี่น้องเจ้า แม่ริมทุกท่าน โดยในใส่ใจคอแล้ว เป็นคนชอบความเป็นธรรมนะครับ อู้เราทำ หรือถ้าได้อู้แล้วก็เชื่อได้เลยว่าทำแน่ แต่ถ้าไม่อู้นี่มันแน่ อาจจะทำ นะครับ เอาเปรียบไผนะครับไม่ชอบเอาเปรียบ อู้ซื่อตู้ตรงนะครับ ก็มาอยู่แม่ริมนี่ก็ฝากทุกท่านว่าผมก็ตั้งใจจะมาทำงาน ร่วมกับส่วนราชการต่างๆเพื่อเกิดประโยชน์กับพี่น้อง ชาวแม่ริมนะครับ กลับไปอยู่ที่ไหนก็ตามผมก็จะบอกชาวบ้านว่า ถ้าไปหานายอำเภอนี่ต้องไปแบบไปหาเจ้าหานาย คือไปหาข้าราชการคนหนึ่งนะครับ ที่ท่านเดือดร้อนอยากจะพบอยากจะปะนายอำเภอค้อมถูก็ก็ก็สามกำแล้วเปิดตัวเข้าไปเลย ไม่ต้องไปขออนุญาตไม่ต้องนั่งรอนะครับ ถ้าว่า มาเจ้าเออมามาวันบอกว่าอยากจะไปเมื่อเจ้าไปได้ผมนอนตีบ้านพักนายอำเภอนะครับ นอนจันทร์ถึงศุกร์ วันเสาร์ถ้ามีงานปิกบ้าน ที่ลำปาง ถ้ามีอยู่นะครับ ถ้าไปเมื่อเจ้าป้าใครไปมาค่ำก็ได้ ต้องเก่งใจนะครับ ใครเดือดร้อนอย่างขี้ข้านป้านายอำเภออยากจะ อยากจะ กู้นายอำเภอตามโทรศัพท์ก็ได้ ศูนย์แปดหนึ่งแปดหกเจ็ดหนึ่งพันสองร้อย เบอร์นายอำเภอเก่าแหละอันเดียวกันนะเปิดส่งต่อกันโทรศัพท์นี่นะครับ ถ้าหากว่าพี่น้องไปติดต่อราชการบนอำเภอแล้วก็มีข้าราชการบนอำเภอ เก็บสตางค์ท่าน โดยมีใบเสร็จคือท่านมาปั๊บนายอำเภอพันหนึ่งผมจ่ายให้เลย นะครับบอกชาวบ้านต่อๆไปตัวนะครับ ถ้าไผ่โดนเก็บ เงินโดยมีใบเสร็จ คือท่านขึ้นมาหานายอำเภอเลยนายอำเภอไปอู้ที่บ้านแม่สาว่าถ้าหากว่า ไผ่โดนเก็บเงินโดยมีใบเสร็จนี่คือไปเอาที่นายอำเภอปันไปบอกต่อกันได้เลยนะครับและผมจะไปเข็นกับเจ้าที่คนนั้นเอง ผมบอกว่าข้าราชการ จะต้อง ทำงานคือพี่น้องประชาชนชื่นใจครับ ใจมาสร้างภาระความเดือดร้อนคือพี่น้องชาวบ้าน หน้าที่ของมหาดไทย หรือกับมันกุหลวงบ้านคือบำบัดทุกข์บำรุงสุขคือพี่น้องชาวบ้านบำบัดทุกข์แปลว่าพี่น้องทุกข์ใจทุกข์กายจะต้องช่วยขจัดปัดเป่าให้มันหมดไป บำรุงสุขแปลว่าแย่ใดคือพี่น้องมีความสุขใจสุขกายเนี่ยจะใดนะครับอันนี้เราจะต้องร่วมกันช่วยกันสร้างช่วยกันแปลงเพื่อมันเกิดขึ้น ในเขตอำเภอแม่ริมของเขานะครับเพราะฉะนั้นผมก็ ภาวนาตัวทุกท่านว่าจะทำงานด้วยความ มุ่งมั่นตั้งใจเพื่อเกิดประโยชน์สุขกับพี่น้องชาวบ้านวันนี้เอาอำเภอเคลื่อนที่มา สมัยนี้พระอำเภอยิ้ม อำเภอยิ้มเคลื่อนที่นะครับ เดี๋ยวท่านเดินไปถ้าแผ่นยิ้มก็มาฟ้องได้ นะครับถ้าอำเภอยิ้มก็ต้องยิ้มต้องอู้ม่วนจ่าวางนะครับ ไอ้ประเภท ทะเบียนบ้านมาแล้วก็ ไปทะเบียนบ้านมาก่อนอันนี้รีบๆมาหาผมนะครับ ผมมาชอบอย่างยิ่งเพราะว่าถ้าเขาไปติดต่อราชการเขาไปเจอข้าราชการอย่างนี้เขาก็ม่วน ไปหาสำนักงาน ตีดินประปาเนี่ยเขาตัวเขาต่อแล้วก็โอ้เขากระโชกโคห้าเขาก็ม่วนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะประชุมราชการข้าราชการแล้วก็ จะขอร้องกันนะครับขอร้องกันว่าเนี่ยใดคือพี่น้องชาวบ้านมีความสุขในการติดต่อบนอำเภอติดต่อส่วนราชการ ถ้าหากอำเภอบ่เป็นเป็นตีอยากคนบ่อยากไป โอ้ไปอำเภอกึดยากเงา มันอู้บ่ม่วนอีกนะ ก็อิดนะครับอีจะอีเหนื่อยเพราะนั้นต่อไปไปท่านไปอำเภอต่อไปนี่ต้องยิ้มขึ้นไปนะครับ นี่ยังมีโครงการอยู่ว่าถ้าใครมาลงทุนเพื่อจะแปลงน้ำชากาแฟเลี้ยงหมด พี่น้องจะว่าไปนะแต่ต้องมีคนลงทุนด้วยนะ เพราะว่าราชการมีตังค์นะครับ ครับผมก็คงจะอู้ดีก่อนแล้วก็ขอป้าตะกี้เดี๋ยวจะให้ท่านพระวุโส มาแนะนำส่วนราชการ
ครับกราบเรียนท่านนายอำเภอท่านกำนันท่านนายก พ่อหลวง ท่านสมาชิก สภา ทุกท่านนะครับและก็ พ่อแม่พี่น้อง ตำบลแม่สาทุกท่านนะครับก็ผมสิทธิศักดิ์อภิกุลชัยสุดครับปลัดอาวุโสอำเภอแม่ริมครับ ก็ขออนุญาตแนะนำหน่วยงานที่มาร่วมงานวันนี้นะครับก็เอาเป็นว่าแนะนำทีละหน่วยแล้วก็เดี๋ยว ก็ เชิญ ท่านแต่ละหน่วยนะครับได้ออกมาพบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องนะครับแบบสั้นๆนะครับอย่างที่ท่านนายอำเภอได้นำเรียนไปแล้วนะครับ ก็ ขออนุญาตเริ่มจาก การประปาส่วนภูมิภาคสาขาแม่ริมครับวันนี้มีคุณเสน่ห์โลตระกูลนะครับมาในนามของการประปาภูมิภาคสาขาแม่ริมครับขอเสียงปรบมือท่านด้วยครับ
ครับสวัสดีครับท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องชาวบ้านหมู่สี่ ผมในนามของตัวแทนของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาแม่ริมนะครับวันนี้ก็มีความยินดีที่จะมาให้บริการ รับคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องระบบ การ ใช้น้ำประปาว่าเราจะมีการประหยัดน้ำอย่างไร ยังไงก็เรียนเชิญเลยนะครับที่เต็นท์ด้านขวามือนะครับขอบคุณครับ
ครับ ผมนายเทพาสมเพชรนะครับเป็นหัวหน้าแผนกบริการลูกค้า ของการไฟฟ้าแม่ริมนะครับ ครับกราบเรียนท่านนายอำเภอแล้วก็ ผู้พ่อแม่พี่น้อง ตำบลแม่สาครับ ทุกท่านนะครับของการไฟฟ้านี่ก็มีเปิดบูธวันนี้ก็มีการแนะนำการขอใช้ไฟนะครับ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับด้านไฟฟ้าก็เชิญที่บูธของการไฟฟ้าได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะกราบเรียนท่านนายอำเภอท่านปลัด แล้วก็ ผู้นำชุมชน ในตำบลแม่สา ประชาชนตำบลแม่สาทุกคนเลยนะเจ้า วันนี้เนี่ย ทางกศนนะคะกศนตำบลแม่สาซึ่งเป็นกศนในสังกัดกศนอำเภอแม่ริมแห่งกำหนึ่งเนาะกศนตำบลแม่สาเนี่ยตั้งอยู่ที่ในวัดสว่างบันเทิงนะคะ คิดว่าพ่อแม่พี่น้องกู้คู่กู้คนก็คงจะรู้จักกันอยู่นะเจ้าเนาะ วันนี้เนี่ยทางกศน อ่า มาได้เอาผัดไทยมาเนาะเพราะกุเตื้อเนี่ยได้มาจะได้เอาผัดไทยมาเนาะแต่วันนี้มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการรับสมัครนักศึกษาใหม่แล้วก็การเทียบระดับ พี่น้องที่ จะจบโวยๆนะคะจะย่าอย่างไรจะให้จบโวยๆเดี๋ยวกำเดียวกับเจิญที่เต็นท์ที่พูดเลยนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ท่านนายอำเภอแม่ริมนะครับท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการ ท่านเกษตรกรพี่น้องแม่สาที่เคารพทุกท่านครับผมฐานพัฒน์เลิศจารุอารันครับ ในนามสำนักงานเกษตรอำเภอแม่ริมนะครับช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีรอบสองที่จะเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปีนะครับและวันนี้มาบริการให้ความรู้ให้คำปรึกษาด้านปัญหาการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรและประชาชนทั่วไปรวมถึงทางโรงเรียนนะครับมีโครงการที่ทำการเกษตรอะไรบ้างนะครับให้หน่วยงานสำนักงานเกษตรอำเภอรับใช้ก็ยินดีนะครับมีเมล็ดพันธุ์พืชนะเมล็ดพันธุ์ผักนะครับมาบริการแจกฟรีนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปที่ไปลงทะเบียนกับซุ้มสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับเพราะว่าเราปลูกเองนะครับปลูกเองไว้รับประทานเองก็เป็นความปลอดภัยในด้านของพืชผลเกษตรที่ไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ท่านนายอำเภอครับท่าน นายกเทศมนตรีตำบลแม่สาท่านกำนันตำบลแม่สาตลอดจนผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลแม่สาทุกท่านนะครับนะฮะ สำหรับผมนายเรืองศักดิ์ศรียาบนะครับ เพิ่งมารับตำแหน่งปศุสัตว์อำเภอได้เดือนกว่าๆนะครับนะฮะได้ตั้งแต่ วันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับนะฮะ วันนี้ เราก็ได้พาเจ้าหน้าที่มาจำนวนสองท่าน เจ้าที่ทั้งหมดของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่ริมของเรานี่มีจำนวนสามท่านนะครับนะเป็นปศุสัตว์ตำบลสองท่านรวมเป็นห้าท่านนะครับนะวันนี้ติดภารกิจที่อื่นก็เลยเหลือมาบริการท่านแค่สองท่านนะครับนะวันนี้เราได้นำเอาเวชภัณฑ์สำหรับสัตว์ทุกชนิดนะครับนะฮะ มาบริการให้ท่านฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับวันนี้นะฮะก็มียาถ่ายพยาธิสัตว์ทุกชนิดยาละลายน้ำสำหรับสัตว์ทุกชนิดนะครับยาน้ำยาฆ่าเชื้อสำหรับนำไปพ่นฆ่าเชื้อโรงเรือนสัตว์ทุกชนิดเหมือนกันนะครับนะฮะแล้วก็ วันนี้ถ้าท่านมีสุนัขตัวผู้นะครับมารับบริการเราก็จะบริการให้ท่านนะครับนะ กรุณางดข้าวงดน้ำมาด้วยก็แล้วกันนะครับนะฮะเราจะบริการถึงสำหรับตอนสุนัขแมวนี่ถึงสิบเอ็ดโมงก็แล้วกันนะครับนะฮะอันนี้ก็ การการตอนหมาตอนแมวนี่มันต้อง ยุ่งยากหน่อยนะครับนะอันนี้ก็ ขอเรียนเชิญท่านที่เต็นท์ปศุสัตว์อำเภอแม่ริมนะครับนะฮะถ้าท่าน ไม่สะดวกวันนี้ไปติดต่อที่เราอยู่ที่สำนักงานเราอยู่กับสำนักงานเกษตรอำเภอแม่ริมนะ ก็ เดินขึ้น สำนักงานเกษตรก็เจอสำนักงานปศุสัตว์อำเภอของเราเชิญท่านรับบริการได้ ตั้งแต่เวลาเวลาราชการนะครับทุกวันก็แล้วกันนะครับนะฮะก็ ยินดีต้อนรับครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีท่านนายอำเภอ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องบ้านแม่สาทุกท่านนะคะ กิติการมีเอี่ยมนะคะ เจ้า นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะคะ วันนี้แทนท่าน พัฒนาการอำเภอติดราชการที่ จังหวัดนะคะ ในส่วนของอำเภอแม่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ริมก็ให้ บริการในเรื่องของ กองทุนหมู่บ้านออมทรัพย์กลุ่มออมทรัพย์นะคะ แล้วก็ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ แล้ว ในเรื่องของ อาชีพ การลดรายรายรายจ่ายรายได้นะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้มีบริการ มีการส่งเสริมอาชีพการประดิษฐ์ลูกโป่งนะคะ เชิญรับบริการได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกและท่านสมาชิก แม่สานะครับและพี่น้องประชาชนชาวแม่สาทุกท่าน กับผมนายวีรชัยโลหิตชาติ หัวหน้าฝ่ายรังวัดสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาแม่ริม ในนามของสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาแม่ริมนะครับ วันนี้ ยินดีที่จะให้บริการพี่น้องทุกท่านที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับที่ดินนะครับ ยินดีให้คำปรึกษา แต่วันนี้สำนักงานที่ดินไม่มีที่ดินมาแจกนะครับ มีแต่ได้ให้คำแค่คำปรึกษาหารือเท่านั้น นะครับใครมีปัญหาเชิญนะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับกราบเรียนท่านนายอำเภอนะครับ หัวหน้าส่วนราชการ นายกอบตนะครับ และผู้ที่เข้า ร่วมพิธีในครั้งนี้นะครับกับผมพันตรีสาธิตกันทราครับสัสดีอำเภอแม่ริมนะครับ ก็ มาแจ้งให้ทราบว่าน้องออนเกิดพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ จะมีการตรวจเลือกในวันที่วันที่สี่ที่ห้านะครับ เมษาที่จะถึงนี้นะครับ วันที่ห้าจะเป็นวันตรวจเลือกของตำบลแม่สานะครับ คนที่จะมาลงบัญชีทหารในปีนี้นะครับ เกิดพศ สองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ และรับหมายเรียกปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ใครมีอย่างที่จะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการลงบัญชีทหารการตรวจเลือกนะครับ และสิทธิในการ และหน้าที่ที่จะได้บัตรเกี่ยวกับเรื่องทหารนะครับ ก็เชิญได้นะครับที่เต็นท์นะครับ ครับขอบคุณครับ
เรียนท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง ทางตำบลแม่สาทุกทุกท่านเจ้าวันนี้ทางสาธารณสุขนะเจ้าข้าเจ้ามุกดาชาเทพตะกี้แนะท่านประวุโสแนะนำนะเจ้าวันนี้เราได้นำทีมตรวจสุขภาพให้กับพ่อแม่ประชาชนของตำบลแม่สาบ้านแม่สาน้อยในวันนี้มีทั้งตรวจวัดความดันแล้วก็ตรวจสุขภาพแจกยานะเจ้าวันนี้ใครป่วยเป็นอะไรอย่างก็ขอเชิญไปรับบริการตรงนี้แล้วก็เรามาพร้อมกับโรงพยาบาลนครพิงค์นะเจ้าในการออกหน่วยเคลื่อนที่แต่ละครั้งเนี่ยโรงพยาบาลนครพิงค์ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุก ครั้งในตำบลนั้นๆจะเข้าร่วมบริการพ่อแม่ประชาชนในเรื่องของสุขภาพนะเจ้าอยากจะเรียนนำเรียนในเรื่องของ โครงการดีๆที่เรามอบให้กับทางตำบลแม่สาในปีนี้ก็คือโครงการ สุขภาพดีวิถีชีวิตไทยนะเจ้าเราจะบริการตรวจสุขภาพพ่อแม่ประชาชนอายุสิบห้าปีของ ทุกคนนะเจ้าในตำบลแม่สาแล้วก็เราจะมีกิจกรรมออกกำลังกายโดยยึดนโยบายสามอคือทุกหมู่บ้านจะมีการออกกำลังกายแล้วก็มีการ มีมติในเรื่องของอาหารแล้วก็มีในเรื่องของอารมณ์และสุดท้ายก็จะมีการจัดการปัญหา บุหรี่และก็สุราในตำบลแม่สาในทุกๆหมู่บ้านตรงนี้โครงการนี้คงจะเอามาหยิบยื่นให้กับพี่น้องตำบลแม่สาทุกๆท่านแล้วก็คงจะเริ่มดำเนินการในเร็วๆนี้นะเจ้าและยังมีโครงการแห่งตัวหนึ่งก็คือสุขภาพพร้อมกับวิสาหกิจชุมชน หมายความว่าเราจะเอาโครงการในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนน่ะร่วมกับสุขภาพแล้วก็เดินไปพร้อมๆกันตรงนี้หน่วยงานทุกหน่วยงานคงจะมาร่วมกันวางแผนว่าเราจะ ดำเนินการไปอย่างไรนะเจ้าอันนี้ก็ขอแนะนำตรงนี้ส่วนสาธารณสุขก็ขอขอบคุณทุกท่านนะเจ้านี่ค่ะ
เรียนท่านนายอำเภอค่ะพอดีคุณอุไรวันติดธุระด่วนก็เลยได้ตัวแทนนะคะเป็นตัวแทนโรงพยาบาลนครพิงค์นะคะมาร่วมให้บริการตรวจสุขภาพร่วมกับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่ริมค่ะถ้ามีปัญหาด้านสุขภาพก็เรียนเชิญที่เต็นท์ได้เลยนะคะ
ค่ะเรียนท่านนายอำเภอเจ้าหน้าที่ทุกท่านแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้คนนะเจ้าขอยิ้มก่อนนะเจ้าเนาะกระเดียวจะอันโดนฟ้องนะเจ้านะค่ะสุพนาถปัญญาราชนะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพเนาะที่คนไข้จะฮ้องว่าแม่ปูนนะคะ หลายคนงงเด็กกี้พิธีกรก็งงว่าโรงพยาบาลธัญรักษ์เชียงใหม่เปิ้ลอยู่ที่ไหนนะเจ้าอัน เป็นชื่อใหม่นะคะของศูนย์บำบัดรักษายาเสพติดแต่ก่อนภาคเหนือนะเจ้าเนาะหลังจากนั้นเป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดเชียงใหม่นะคะอยู่ที่ขี้เหล็กนะเจ้าอันโรงพยาบาลธัญรักษ์เราก็เหมือนโรงพยาบาลทั่วไปนะคะแต่ว่าคนไข้เราคือคนติดยานะคะรับทั้งหมดสามร้อยเตียงนะคะตอนนี้เต็มนะเจ้าแต่กี้หันไอ้เสื้อสีส้มคนหนึ่งอันนี้กับลูกค้าเหมือนกันนะเจ้าเนาะอ่าก็เลยว่าตอนนี้ถ้าจะมารักษานี่ต้องจองนะคะต้องไปจองเอาคิวล่วงหน้าก่อนนะจ๊ะประมาณสักสองอาทิตย์ถึงจะเข้าบำบัดได้นะคะก็รักษากู้อย่างนะคะยาเสพติดบอกว่าจะเป็นฝิ่นเฮโรอีนกัญชายาบ้านะคะสารระเหยเหล้านะเจ้าและโดยเฉพาะวันนี้นะคะพยาบาลมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ห้องห้องห้องแลบอะเจ้าหรือว่าห้องตรวจเลือด พ่อแม่พี่น้องอาจจะงงว่าเออถ้าตรวจเยี่ยวลูกแล้วจะปะจะได้ยังคัดอยู่ในใจตำรวจจุ่มแล้วมันเป็นสีม่วงความหมายมันเป็นจะได้วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำปรึกษานะเจ้าและสำหรับพี่ปูนเองนะคะดูแลคนติดยาเนาะ มีลูกมีหลานมีพี่มีน้องจะได้นะคะจะเลิกเหล้าจะเนี่ยจะได้จะเลิกบุหรี่จะเนี่ยจะได้วันนี้ขอเชิญได้ที่เต็นท์นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะกราบเรียนท่านนายอำเภอนะคะหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ พี่น้องบ้านแม่สาทุกท่านนะคะ สำหรับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะคะจังหวัดเชียงใหม่ก็จะอยู่ ที่ราชภัฏในหมู่บ้านแม่สานี้เองนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มาออกบูธนะคะให้คำปรึกษาแล้วก็เอกแจกเอกสารเพนพับเกี่ยวกับ ความรู้เรื่องเรื่องหลออ่อนนะคะเรื่อง ว่าเมื่อลูกเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราจะช่วยดูแลแก้ไขอย่างไรนะคะ ซึ่งภารกิจของสถานพินิจเองนะคะก็คือควบคุมดูแลและแก้ไขบำบัดฟื้นฟูนะคะเด็กและเยาวชนที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดนะคะเฮามีเฮามีสองตี้นะต่อคือที่ห้านี่เป็นสถานแรกรับยังไม่ได้ตัดสินเตื้อนะคะแต่ว่าตั้งหลังของเฮานะคะก็จะเป็น ศูนย์ฝึกนะคะซึ่งดูแลหลังคำพิพากษาอันนั้นก็อยู่ในของกรมพินิจกระทรวงยุติธรรมเหมือนเดียวกันนะคะแต่ว่าคนภารกิจแค่นั้นเองค่ะ เอ่อเฮา ในเอ่อเราเชื่อว่านะคะถ้าครอบครัวหรือว่าชุมชนเราเข้มแข็งเนี่ยเราก็จะลดเด็กที่กระทำความผิดได้นะคะก่อนที่จะ เอ่ออย่างอย่างถ้ามีความเสี่ยงในเรื่องติดยาเนี่ยอย่างที่พี่ปูนบอกกันนะคะก็น่าจะไปหาพี่ปูนก่อนนะคะอย่างของสถานพินิจเนี่ยอาจจะเป็นปลายเหตุล้ำไปนะคะพ่อแม่พี่น้องที่มีลูกหลานนะคะที่เรามองแล้วว่าเอ๊ะน่าจะเสี่ยงในเรื่องของไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในคดีอาญาเนี่ยก็ ขจายฟังไปขอรับคำปรึกษากับโรงพยาบาลธัญรักษ์ก่อนนะคะก่อนที่จะมันจะเป็นคดีขึ้นแล้วก็จะมาหากระบวนการยุติธรรมของเรานะคะขอบคุณค่ะแต่ถ้ามีอย่างก็เชิญที่บูธได้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับเรียนท่านนายอำเภอนะครับหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ตำบลแม่สาทุกท่านนะครับ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นตัวเป็นตัวแทนของ หน่วยงานของกระทรวงแรงงานนะครับวันนี้เราให้บริการเกี่ยวกับ การรณรงค์ให้ความรู้กับ ทุกท่านนะครับเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานนะครับการ ปรึกษาปัญหากฎหมายแรงงานนะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องกฎหมายแรงงานเนี่ยเข้าไปปรึกษากับเราได้ที่บูธนะครับเราอยู่ใกล้ๆกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภออำเภอแม่ริมนะครับครับยินดียินดีทุกท่านครับให้คำปรึกษากับทุกท่านครับขอบคุณครับ
เจ้าก็ขอสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็นายอำเภอนะเจ้าเป็นตัวแทนกิ่งกาชาดนะเจ้าของอำเภอแม่ริมพอดี ท่านบ่ได้ปาคุณนายมาก็เลยเป็นตัวแทนเราเป็นกิ่งกาชาดที่บำรุง บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ทุกท่านแต่วันนี้จะมาแนะนำตัวบ่ได้นะเจ้ามีอย่างที่เดือดร้อนก็ขอเชิญไปที่อำเภอแม่ริมนะเจ้าขอบคุณเจ้า
เรียนท่านประจวบกันทิยะท่านนายอำเภอแม่ริมท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนครับพ่อแม่พี่น้องตำบลแม่สาที่เคารพทุกท่านนะครับผมนายกิตพลรัชตาเมธาปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงนะครับซึ่งรับผิดชอบงานหลักๆก็จะมีงานด้านยาเสพติดนะครับงานเรื่องของ หมอกควันไฟป่านะครับแล้วก็ภัยพิบัติเรื่องของ นะครับเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยภายในนะครับของอำเภอแม่ริมนะครับก็ ถ้า นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมี ปัญหานะครับในเรื่องของยาเสพติดนะครับลูกหลานที่ เข้าไปเกี่ยวข้องยาเสพติดนะครับ ปีนี้นะครับทาง รัฐบาลได้สนับสนุนงบประมาณมาให้กับทางเทศบาลอบตนะครับ ต่อรายนะครับ สามพันห้าร้อย บาทซึ่งจะเข้าบำบัดในหลักสูตรเก้าวันนะครับถ้ามีลูกหลานที่จะ เข้าบำบัดก็ให้นะครับประสานติดต่อผมมาได้นะครับที่ว่าการอำเภอแม่ริมหรือว่าติดต่อผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือว่าทางอบตนะครับก็จะได้นำลูกหลานท่านเข้าไปรับการบำบัดนะครับให้ห่างไกลจากยาเสพติดครับขอบคุณครับ
เรียนท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้นะคะ ชื่อปลัดวราภาพงชมพูนะคะก็จะรับผิดชอบตำบลแม่สานะคะแล้วก็ตำบลเหมืองแก้วนะคะส่วนหน้าที่ทำการปกครองอำเภอก็จะรับงานเกี่ยวกับงานของงานปกครองนะคะซึ่งก็จะเกี่ยวกับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะในเรื่องของที่ ที่ดินนะคะที่สาธารณประโยชน์อะไรต่างๆนะคะแล้วก็ รวมถึงนะคะงานทะเบียนอาวุธปืนงาน ขายของเก่านะคะงานขายขายทอดตลาดราคาของเก่านะคะโดยภาพรวมนะคะก็ โดยหลักๆแล้วนะคะก็จะได้ลงพื้นที่บ่อยๆนะคะได้พบปะกับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะได้ไปชี้แจงกรณีที่ผู้ใหญ่บ้านหมดวาระนะคะไม่ว่าจะพ้นจากตำแหน่งวาระห้าปีหกสิบปีหรือว่าตายอย่างนี้นะคะก็จะไปชี้แจงนะคะตลอดถึงการ ดำเนินการเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะถ้าพี่น้องนะคะในพื้นที่ตำบลแม่สานะคะมีเรื่องอะไรที่จะ ให้ปลัดได้รับใช้นะคะช่วยเหลือก็ยินดีนะคะที่บนอำเภอชั้นสองค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเรียนท่านนายอำเภอแม่ริมนะคะ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะชื่อนางสาวอัญรัตน์บุญทัศน์นะคะเป็นปลัดอำเภอฝ่ายสำนักงานนะคะก็มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของงานและพิธีแล้วก็งานสำนักงานนะคะรวมถึงงานอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ในวันนี้ด้วยนะคะซึ่งก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลแม่สานะคะที่ให้ความร่วมมือในการจัดงานในวันนี้นะคะค่ะก็สำนักงานก็ไม่มีอะไรมากก็ขอขอบคุณเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธิตนะครับกันทล่ากัน ทาล่าคุณโตนั่นนะครับแจกฟรีสำหรับประปาแม่ริมนะครับ สำนักงานต่อไป ครับแล้วก็ อาจจะ กันจบเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์ผู้บริหารของโรงเรียนบ้านแม่สาประจำตอนนี้